ทุกคนคือ TikTok วันนี้ก็โดนแบนไปแล้วอะ คือไม่รู้ว่าวันนี้จะทำไงดีอะ TikTok ก็โดนแบนไป10แบนแล้วอะ คือ3แบนโดนแบนเลยอะ ไม่รู้ว่าทำไงดีอะ อยู่ในห้องแบบโดนแบน3แบนแล้วอะทุกคน ใครอยากดูไปดูช่องเราได้เลยนะ โดน TikTok แล้วอะ ไม่รู้ทำไงดีอะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะ โดนแบนมากเลยอะแบบโดนแบนมากเลย คือแบบวันนี้โดนแบนแบบชัดๆอะเล่นไม่ได้เลยอะ กดไปดูในคลิปนี้เลยนะ เอาจริงๆอะเล่นไม่ได้แล้วอะ โดนแบนเลยอะ แล้ววันนี้นะมันแบนหมดเลย มันแบนหมดเลยทุกคน มันแบนหมดเลยอะ เล่นไม่ได้เลยอะ จริง อย่าลืมไปดูคลิปเลย ไปดูเลย มันแบนหมดเลยเมื่อคืนร้องไห้ อย่าลืมไปดูคลิปทุกคน อย่าลืมไปดูนะ มันแบนของพี่หมดเลยแอป TikTok กับไม่รู้ว่าพี่จะทำไงแล้ววะ มันแบนของพี่หมดเลยอะ อย่าลืมเข้าไปดูนะทุกคนแบนของพี่หมดเลย ไม่รู้พี่จะทำไงดีละ พี่เสียทรงกับการแอป TikTok ที่มันจะต้องเล่นคืนนี้มาก ไม่มีใครทำให้พี่เลย คือแบบ พี่เศร้ามาก ไม่รู้ว่าพี่จะทำยังไงอะ แต่พี่ก็ไม่อยากรู้นะว่าแอป TikTok มันโดนบล็อกตั้งแต่เมื่อไหร่นะ โดนแบนตั้งแต่ ข่าวที่แล้วอะ พี่คุยกับคนอื่นแล้วทีนี้มันโดนแบน ไปคุยกับเพื่อนแล้วทีนี้มันโดนแบน แล้วแม่พี่ก็ไม่ทำอีกเลยแค่นี้ทุกคน อย่าลืมเข้าไปดูนะ